อุ้ย คุ้งแล้วทุกคน มันมีแต่ตัวแม่ ไข่มันก็หลายๆทุกคนยามนี้นะ สบายดีทุกคนเด้อจ้ายินดีต้อนรับสู่ช่องเกสรสาวผู้ไทย Channel มื้อนี้น้องเกมาขุดจิรอทุกคนแถวแคมป์เฮิร์นนี่แหละ เมื่อเช้านี้เนาะทุกคนมื้อเว็นนี้ไปหาหน่อไม้ ไปหาหน่อไม้ไรมาแกงอะไรเห็นขุยจิรอหลายมื้อนี้ก็เลยว่าเยอะมาขุดกินแลงกันเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่าเราก็มาเบิ่งนำกันแถวเดินเลยทุกคน เดินเลี้ยงงูนี่ รอหาขุยแล้วก็ขุดเนาะทุกคน ขุดกินแลงเห็นขุยหลายอยู่เลยทุกคนเลยพอได้กินอยู่ดอกเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะ เจ็บนะ เจ็บเฮลปิ้นเหรอ ไม่ผิด
ไหนมีเด้อ
สมพ่อมันคือบ่ยาห้าวปรสิตตัวนี้
ไปนำอีลุงกันได้ไหม
โดย อุ้ยตัวแม่ พุ่งอยู่ เลิกแท้ตัวนี้ ตัวนี้คือเลิกแท้ทุกคน ไปซื้อเลย นี่สุดท้ายก็คุ้งแล้ว นี่ สิเอาอย่างให้เบิ่ง แมงกิโล อยู่ตรงนี้เอง นี่ทุกคนเอาแมงต่อบ่บินมาซื้อ จิโร่ตัวแม่ ทุกคน ตอนนี้ก็เห็นเป้าหมายแล้วเด้ นี่ขุยน้อยๆนะทุกคน นี่เนาะ อยู่ทางหน้านี่ อันนี้ก็ค่ำเติบไปเลยทุกคนเอ้ย คือแบบค่ำเติบหั้นนะ แต่ว่ามาหาเบิ่งขุยจิหล่อหลาย ขุดเล็กๆน้อยๆ คือสิพอกินนะทุกคน คือว่าหลายแฮงๆ ขุยจิหล่อเนี่ย ไปทางเลิกก็เห็น นี่จ้าผลงานเฮา นี่จ้าสิ่งที่เราเจอ นี่ขุยจิหล่อทุกคน มันสิมีบ่ตัวนี้ เห็นขุยแล้ว เห็นขุยแล้วก็เห็นฮูจิหล่อแล้ว อย่าเฮอเบิ่งเสมทุกคน เสมอันแฮวเฮนหั้นนะ มันสิเป็นวอกเข้าไปทางเนื้อพี้ดอก แฮวมันเฮนละ หนูกัด <laughs> นี่คุ้งเลย ตัวนี้บ่ได้เลิกไปเลย ตื้นๆ นึง ตัวแม่อีกแล้วทุกคน อีตัวแม่ ปีแบบเรียบๆ ทุกคน มาหาขุยใหม่ก่อนเนาะ เดิ่นนี่ก็เป็นตาอยู่เลย เป็นตาขุด ขุยนี้โคตรเลิกเลย เฮ้ย นี่คุ้งแหละ กำลังจ่มว่าเลิก โอ้ แถวนี้ก็มีอยู่นะ แต่มันคาละโค ว้าย นี่ก็ขุยจิหล่ออีก นี่ คักๆๆ หลายแฮง อุ้ย คุ้งแล้วทุกคน นี่ มีแต่ตัวแม่ ไข่มันก็หลายๆ ทุกคนยามนี้นะ ไป ลุยกันต่อเนาะ นี่ทุกคน ยังเป็นอันฮูเลิกเข้าไปอยู่เลย นี่ ฮูน้อยๆ นะ ว้า ทุกคน คุ้งแล้ว เห็นไหม น้องเก๋สาบกระจาผู้ เห็นแต่กระโต เห็นแต่ก้น นี่ มาเบิ่งว่าตัวผู้หรือตัวแม่ตัวนี้เนาะ ว่า อันนี้เป็นตัวผู้ทุกคนเอ้ย กูดๆ แบบนี้นะ นี่ นี่กะขุดมาก็ได้หึงเติบ ทุกคน จะบ่พอกินแล้ว จนค่ำเลย อย่าค่ำเลยทุกคนเอ้ย พอนึ่งข้าวแล้วเนาะ ของเฮากะ เดี๋ยวเฮาสิมาไขให้เบิ่ง สิเลือกบ่อนไขนี่ก็ทุกคน เอาตัวนี้เข้าไว้กัน นี่จ้า ผลงานวันนี้ นี่ทุกคน เอ้ย ไปแล้ว อย่านะ อย่านะ เฮ้ย ไปแล้วทุกคน ดองแล้ว ดองแล้ว เฮ้ย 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 บ่ได้ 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 เฮ้ย ปิดไว้ก่อน ไปหาไล่จับตัวมันไปก็บ่มีมือกล้องทุกคนเอ้ย หาตั้งเองมันก็ยากในการถ่ายนี่ เดี๋ยวสิไปนึ่งข้าวเฮ็ดกินต่อก่อน นี่บินออกมาอีกแล้วตัวนี้ก็ เสื้อละตัวเมื่อกี้นี่นี่ ไล่จับ <laughs> ไล่จับจิรอมันออกแต่คลองเมื่อกี้นี่ ตัวได้แล้ว นี่ก็ตัวผู้คือกัน ไปแล้วทุกคนเนาะ กลับบ้านกันมานี่ โอ้ เป็ดขาวๆ ขาวจริงๆ จั๊วๆ เลย ปุ๊บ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  ค่ะ กุ๊กกุ๊กกุ๊ก ค่ะ อันนี้อีพ่อเกือห้ำแล้วทุกคน กำลังกิน มันกำลังสวบหาแนวกินอยู่ ทั้งไก่นะ เป็ดไก่ก็บ่ค่อยหลายเดี๋ยวนี้ทุกคน ยังเป็ดสองสามโต โอ้ นะพี่หมูอ้วน สบายดีกล้องเนี่ย เออ อ๋อ สบายดีกล้องแน่ สบายดี หอมหอมเนี่ย หอมเนี่ย อ้นบ่สำบาย หมูอ้นเป็นหวัด อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย รักษาสุขภาพนำแน่เด้อพี่ๆ ทุกคนนะ ทางฝั่งลาวนะ บ้านน้องเกหนาวเบิดแล้วเดี๋ยวนี้ เป็นแต่แบบจูดเฟืองทุกคน อาบน้ำ ตักน้ำอาบแล้วก็จูด ดังไฟหั้นนะ จูดเฟือง อาบน้ำนำ จูดไปนำจั่งอุ่น นี่ หนึ่งก้าน บ่ได้แซ่ไว้ โอ้ย นึ่งข้าวกัน นี่ สีสันสวยงามมากๆ เลยค่ะ นี่ ผู้เฒ่าหนาวๆ อาบน้ำแล้วบ่หมู อาบน้ำหรือยังเจ้าหมู นี่ ขู่มาเขา นี่ทุกคน ไหนเลย มาเข้ายามวังแลงนี่ ยันมันบ่อ่อน ยันมันบ่ไหนทุกคน แต่ก็ไหนละ ไคแน่ ข้าวขาวผู้สาวงามเลยทุกคน นี่ ข้าวเย็นเฮาก็อยู่นี่ เฮาจกแล้วแล้วเนาะ ลงไปเลย นี่จ้า นี่ทุกคน จิหล่อเฮา ตอนนี้เฮาสิมาใส่ขี้จิหล่อโคกินแลงนะทุกคน นี่ นี่เนาะทุกคน เฮาใส่แล้ว เมื่อกี้นี้เฮาก็สิมาโค่ แล้วก็ใส่เกลือแป้งนัวแล้วแหละ โค่กับหม้อจนดำเลยทุกคน มันยังบ่กรอบคัก โค่กินกับตำบักหุ่ง ทั้งตั๊กแตนนำ นี่หน้าตาสิออกมาประมาณนี้จ้ะ แล้วเฮาก็สิยำหมากหุ่งอีกเนาะทุกคน อ้ายอยากกินตำบักหุ่ง ก็เลยว่ายำหมากหุ่งกินกับอัน เอาไปเลยเกาะโคตรจิหลอ กับปิ้งปลาทุกคน ปิ้งปลานิลน้อย นี่ทุกคน แล้วก็มีหมากกระถินนำจ้า มื้อนี้เฮาได้ตำบักหุ่งนำเนาะทุกคนเนาะ นี่แต่หมากกระถินแบบแซ่บๆ นี่นะ พอดีกินทุกคน นี่แล้วก็เมนูอันนี้ทุกคน แมงจุจีอยู่ในกองขี้งัว นี่จ้ะ เยอะแยะเลยทุกคน ส่ำสิกิน เมนูเฮามื้อนี้กับตั๊กแตน นี่ มันติดมานำ นี่ แซ่บ กันอย่าเสิร์ฟอีกนะ
พอแล้ว เดี๋ยวมันเค็ม
นี่ หมากหุ่งตอนงามๆ อ้าย ข้าวยำแลงทุกคนเอ้ย หน้าตาสุดสิเผ็ดอยู่ ปาดหน้าตาทุกคนเอ้ย ตำบักหุ่งตอนกลางคืน นี่ มันเฮทุกคน ขอโทษขออภัย เมื่อกี้ นี่จ้ะ ตำบักหุ่งเฮา หน้าตาก็สิเผ็ดๆ นี่ มาเด้อทุกคน ได้กินข้าวนำกันนี่แล้ว แล้วเพิ่นก็อิ่มแล้วทุกคน ตำบักหุ่งนำกัน กบโทยอะ บ่มีพายุแล้วพี่ๆ อะ แม่ก็อิ่มละ ทั้งพี่ แม่ก็อิ่มละ เขาก็อิ่มแล้วทั้งพี่
เข้าแม่เห็นยัง
แซ่บหลาย แซ่บหลาย แมงจีจี้ ตัวน้อยๆ ก็มีพี่ๆ แมงจีจี้ที่อยู่ในกล่อง นี่ <laughs> เด็ดปีแล้วกินเลย นี่มันเด็ดยาก กินไปเลยก็ได้ทุกคน กินข้าวอิ่มแล้วน้องเก๋ก็สิลุยไปอาบน้ำต่อเลยทุกคน เพื่อมื้อนี้เฮาสิได้นอนไวหลับไว หน้าตาสิได้สดชื่น นี่ก็อาบน้ำแล้วนะทุกคนเนาะ บัดนี้เฮาสินอนกันทุกคน เดิกเติบ อาบน้ำนี่ก็ปิดไฟนอนกันได้เลยจ้า นอนหลับฝันดีเด้อจ้าพี่ๆ ทุกคน กู๊ดไนท์ ตื่นมื้ออื่นเช้ามาขอให้เป็นวันที่ดีของพี่ๆ ทุกคน บ๊ายบายจ้า